สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูเจนในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมกันค่ะ วันนี้ครูเจนจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องหลักธรรมทางพระพุทธศาสนากันค่ะ ซึ่งหลักธรรมที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คืออริยสัจสี่ค่ะ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยนะคะ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่หมายถึงความจริงอันประเสริฐสี่ประการค่ะ เป็นหลักธรรมสำคัญที่ใช้ในการแก้ปัญหานะคะ แบ่งเป็นหลักเหตุและผลค่ะ ซึ่งอริยสัจสี่ประกอบด้วยทุกข์ สมุทัย นิโรธ และก็มรรคค่ะ ซึ่งทุกข์ก็คือความทุกข์หรือปัญหาซึ่งเป็นผลนะคะ เป็นธรรมที่ควรรู้ สอง สมุทัย สมุทัยก็คือสาเหตุของปัญหา เป็นเหตุค่ะ เป็นธรรมที่ควรละ สาม นิโรธ นิโรธก็คือสภาพที่แก้ปัญหาค่ะ เป็นผล เป็นธรรมที่ควรรู้ค่ะ และสี่ มรรค มรรคก็คือแนวทางในการแก้ปัญหาค่ะ เป็นเหตุ เป็นธรรมที่ควรเจริญนะคะ ซึ่งทุกข์หมายถึงความไม่สบายกาย ไม่สบายใจ สภาพที่ทนได้ยากนะคะ ซึ่งแบ่งเป็นหนึ่งสภาวะทุกข์หรือทุกข์ประจำค่ะ สอง ปกิณกทุกข์หรือทุกขจรค่ะ ซึ่งสภาวะทุกข์หรือทุกข์ประจำนะคะ ได้แก่การเกิด การเจ็บ การแก่ และการตายค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องพบเจอ ไม่มีใครหลีกพ้นได้นะคะ สอง ปกิณกทุกข์หรือทุกขจรค่ะ ซึ่งหมายถึงความเสียใจ ความเศร้าโศก เพราะพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รัก และความไม่สมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ค่ะ ต่อไปนะคะ สมุทัย สมุทัยหมายถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ ซึ่งสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากตัณหาหรือว่าความอยากของเราค่ะ ซึ่งได้แก่หนึ่ง กามตัณหา สอง ภาวะตัณหา และสาม วิภาวะตัณหาค่ะ ซึ่งกามตัณหาก็คือความอยากได้ ความอยากมี ยกตัวอย่างเช่น อยากมีเงิน อยากมีบ้าน อยากมีรถค่ะ สอง ภวะตัณหา ก็คือความอยากเป็น ยกตัวอย่างเช่น อยากเป็นเศรษฐี อยากเป็นคนมีชื่อเสียงค่ะ สาม วิภวตัณหา หมายถึง ความอยากที่จะไม่เป็น ยกตัวอย่างเช่น ไม่อยากเป็นคนจน ไม่อยากทำงานที่ทำอยู่ เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ นิโรธ นิโรธหมายถึงความดับทุกข์ ได้แก่ภาวะที่ทุกข์หมดสิ้นไปค่ะ ซึ่งทุกข์ที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากตัณหา ดังนั้นถ้าเรากำจัดตัณหาให้หมดสิ้นไป ทุกข์ก็จะหมดไปเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ มรรคค่ะ มรรคก็คือหนทางที่จะนำไปสู่ความดับทุกข์ มีอยู่แปดประการนะคะ ได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ คือความเห็นชอบ ได้แก่ ความเห็นตามความเป็นจริง และรู้ว่าอะไรดี อะไรไม่ดีค่ะ ยกตัวอย่างเช่น รู้ว่าการขโมยของผู้อื่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ไม่ถูกต้อง และไม่ควรทำนะคะ สอง สัมมาสังกัปปะ ก็คือความดำริชอบ ได้แก่ คิดในสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง ตลอดจนไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะคะ สาม สัมมาวาจา ก็คือเจรจาชอบ ได้แก่การพูดในสิ่งที่ดี ไม่พูดโกหก หลอกลวง ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบคาย และไม่พูดเพ้อเจ้อค่ะ สี่ สัมมากัมมันตะ ก็คือการกระทำชอบค่ะ ได้แก่การกระทำสิ่งที่ดีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ต่อไปนะคะ ห้า สัมมาอาชีวะ ก็คือการเลี้ยงชีพชอบ ได้แก่การประกอบอาชีพสุจริต ซื่อสัตย์ ไม่หลอกลวง และไม่ทำในสิ่งที่ไม่เป็นผลร้ายต่อผู้อื่นค่ะ หก สัมมาวายามะ หมายถึงความเพียรชอบ ได้แก่ความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้ทำความชั่ว เพียรละความชั่วที่มี พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้น และรักษาความดีที่มีอยู่ค่ะ เจ็ด สัมมาสติ สัมมาสติหมายถึงความระลึกชอบค่ะ ซึ่งได้แก่ระลึกอยู่เสมอว่าสิ่งที่รู้เห็นนั้นเป็นไปตามความเป็นจริงค่ะ และมรรคข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือสัมมาสมาธิ ก็คือความตั้งใจชอบ ได้แก่ สามารถตั้งจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ได้นานนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สำหรับเนื้อหาหลักธรรมที่ครูเจนนำมาฝากในวันนี้ หวังว่าเด็กๆจะชื่นชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเจนด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ